เรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ต่างๆก็เป็นตัวที่เกิดขึ้นแล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ EV เรื่องของโดรนนะครับอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่มีการพัฒนามาเป็นระยะหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของรถยนต์บินได้นะครับรถยนต์บินได้กำลังจะเป็นความจริงขึ้นมานะครับวันนี้ผมเอาข้อมูลของ People Daily มาเล่าให้ฟังนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับมีการจัดงาน Consumer Electric Show นะครับปี 2025 ที่จัดขึ้นที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นงานแสดงเทคโนโลยีระดับโลกที่จัดขึ้นทุกปีนะครับบริษัทเสี่ยวเผิงนะครับผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้า EV ของจีนเนี่ยได้เปิดตัวรถยนต์บินได้แบบแยกส่วนนะครับก็เป็นการเปิดตัวออกสู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรกนะครับก็ได้สร้างความดึงดูดน่าสนใจจากคนทั่วโลกเลยนะครับเขายังระบุด้วยนะว่ารถยนต์บินได้ของเขาเนี่ยคาดว่าจะส่งมอบให้ลูกค้าได้ในปี 2026 นะครับรถยนต์บินได้กำลังค่อยๆเป็นกลายเป็นความจริงนะครับแล้วก็นำข้อเสนอความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับการขนส่งในอนาคตนะครับอาจเป็นไปได้ว่าในระยะเวลา 10 ปีรถยนต์บินได้อาจจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางลง 1-2 ชั่วโมงเหลือเพียง 20 นาทีเท่านั้นนะครับก็จะช่วยลดความตึงเครียดจากการจราจรที่ติดขัดในเมืองนะครับปัจจุบันผู้คนมีคำจำกัดความที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับรถยนต์บินได้นะครับในความหมายแคบเขาก็หมายถึงว่ารถยนต์บินได้หมายถึงยานพาหนะที่มีโหมดการทำงาน2โหมดนะขับเคลื่อนบนพื้นดินแล้วก็บินอยู่บนอากาศนะครับส่วนความหมายกว้างๆเขาหมายถึงเครื่องบินที่บินขึ้นลงในแนวดิ่งสำหรับการขนส่งแบบสาธารณะนะครับในปี 2024 สมาคมวิศวกรยานยนต์แห่งประเทศจีนนะได้เผยแพร่รายงานวิจัยเกี่ยวกับรถยนต์บินได้ฉบับแรกของประเทศออกมาเลยนะครับเขาบอกว่าการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะในศตวรรษที่ 21 เนี่ยได้วางรากฐานอุตสาหกรรมที่มั่นคงสำหรับการบินด้วยไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับรายงานระบุว่าเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่งหรือที่เรียกว่า eVTOL เนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นยานพาหนะขนส่งสาธารณะเช่นเดียวกับรถยนต์ภาคพื้นดินนะครับก็เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีไฟฟ้าอัจฉริยะเข้ากับเครือข่ายของอุตสาหกรรมเครื่องบินและก็รถยนต์นะครับก็บอกว่าแนวคิดเรื่องรถยนต์บินได้เนี่ยกำลังได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเลยนะครับเมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ยยุคของรถยนต์บินได้กำลังกลายเป็นความจริงอย่างรวดเร็วนะครับตามรายงานของจีนเขาบอกว่ารถยนต์บินได้มีการพัฒนาใน3ระยะที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าในระยะแรกเนี่ยการพัฒนารถยนต์บินได้ในระยะแรกเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไปรถยนต์บินได้จะเข้าสู่ระยะที่1ของการใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยยานยนต์ที่ขับเคลื่อนในขึ้นลงในแนวดิ่งเนี่ยก็จะมีการขนส่งสินค้าและถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับขณะที่ยานยนต์ก็ใช้สำหรับผู้โดยสารเนี่ยจะถูกนำไปสาธิตแล้วก็ใช้ในสถานการณ์เฉพาะในช่วงปี 2025 เป็นต้นไปนี่นะครับขั้นที่2จะเกิดขึ้นในราวปี 2035 นะครับเมื่อรถยนต์บินได้เข้าสู่การพัฒนาขั้นที่2เนี่ยก็จะนำไปสู่การใช้ระบบที่มีความอัจฉริยะมากขึ้นนะครับเครื่องบินก็จะถูกผลิตมากขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นรูปแบบหลักของการขนส่งในระดับความสูงความต่ำที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมแล้วก็ในระยะที่3นะครับก็คือภายในปี 2050 เนี่ยรถยนต์บินได้จะเข้าสู่ระยะที่3นะครับซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือการใช้งานรถยนต์บินได้แบบสะเทือนน้ำสะเทือนบกเลยนะก็คือบินได้ทั้งบนอากาศขับเคลื่อนบนพื้นดินแล้วก็บนน้ำได้ด้วยนะครับเรียกว่าใช้งานแบบ3มิติเลยนะครับอันนี้เป็นระยะที่3นะครับเขาบอกว่าหลายประเทศทั่วโลกกำลังเร่งพัฒนานวัตกรรมแล้วก็ประยุกต์ใช้รถยนต์บินได้นะครับโดยมีแนวโน้มที่จะพัฒนาอยู่หลักๆอยู่3ด้านนะครับประการแรกนะครับบริษัทหลายแห่งกำลังเปลี่ยนผ่านจากการบินไปสู่เครื่องจักรด้วยการใช้ไฟฟ้าแบบอัจฉริยะนะครับอย่างเช่นบริษัทอย่าง Joby Aviation ของในอเมริกานะครับผู้ผลิตอย่าง Airbus ของยุโรปหรือบริษัทจีนอย่าง AutoFlight แล้วก็ Aerofugia นะครับก็มีการใช้ประสบการณ์ในด้านการออกแบบเทคโนโลยีการบินที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนาได้นะครับประเด็นที่2คือธุรกิจบางแห่งกำลังก้าวข้ามจากรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะไปสู่การบินด้วยระบบไฟฟ้าอัจฉริยะนั่นเองนะครับประมาณ 85% ของระบบ supply chain ที่สนับสนุนรถยนต์บินได้เนี่ยมีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับก็เรียกว่าผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีพื้นฐานในด้านการผลิตเทคโนโลยียานยนต์อยู่แล้วเนี่ยเราก็เอาไปพัฒนาเป็นยานยนต์ที่เป็นบินได้เนี่ยในอนาคตได้ต่อไปอย่างเช่นเสี่ยวเผิงหรือ GAC Group นะครับของจีนก็จะเป็นการต่อยอดพัฒนาไปสู่รถยนต์บินได้ต่อไปนะครับแล้วก็ประการที่3นะครับบริษัทต่างๆกำลังเปลี่ยนรูปแบบจากการใช้โดรนหลายใบพัดมาเป็นเครื่องบินไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับก็บอกว่าผู้ผลิตโดรนสัญชาติจีนอย่างอี้หางนะครับแล้วก็บริษัทอื่นๆก็กำลังมุ่งเน้นไปสู่การใช้รถยนต์บินได้โดยอาศัยประสบการณ์ในช่วงแรกของการใช้โดรนด้วยนะครับเรียกว่าคนที่ผลิตเทคโนโลยีอย่างโดรนเนี่ยก็มาต่อยอดหรือพัฒนายกระดับต่อไปเป็นรถยนต์บินได้นะครับเพราะมันมีพื้นฐานในด้านการบินอยู่แล้วนะครับจากการใช้โดรนนะครับเขาบอกว่าผู้พัฒนาอย่าง Joby Aviation เนี่ยครับก็นำเทคโนโลยีเนี่ยพร้อมที่จะนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ปี 2025 นะครับก็ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับการจราจรทางอากาศในเมืองนะครับ Airbus เองก็อาศัยประสบการณ์อันยาวนานในด้านการบินแล้วก็บริษัทที่มีความแข็งแกร่งนะครับก็เริ่มโครงการที่เรียกว่า City Airbus Next Gen นะในปี 2024 ก็มีการเปิดตัวเครื่องต้นแบบที่บินด้วยไฟฟ้าก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับมีการเปิดตัวไปนะครับเขาบอกว่าเทคโนโลยีชั้นนำของโลกเนี่ยแล้วก็ศักยภาพอุตสาหกรรมของจีนในด้านยานยนต์ไฟฟ้ารวมถึงโดรนแบบหลายใบพัดที่มีพื้นฐานในการพัฒนาอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการผสมผสานเทคโนโลยีโดรนแล้วก็การสร้างยานยนต์ไฟฟ้าบินได้นะครับในอนาคตนะครับยานยนต์ไร้คนขับอย่าง UAV เนี่ยแล้วก็รถยนต์บินได้เป็นรูปแบบการขนส่งสำหรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งในระดับสูงในระดับต่ำเลยนะครับเช่นเดียวกับจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับแล้วก็รถยนต์ด้วยนะครับซึ่งมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจระดับภาคพื้นดินนะครับส่วนยานบินไร้คนขับสำหรับผู้บริโภคนะยานบินไร้คนขับสำหรับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็รถยนต์บินได้เนี่ยก็จะมีการขนส่งที่มีความสำคัญในระดับเศรษฐกิจที่แตกต่างกันออกไปทั้งระดับพื้นแล้วก็ระดับอากาศตรงนี้เขาก็ทิ้งท้ายนะครับก็บอกว่าเรื่องของโดรนเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจระดับล่างนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนผ่านจากอุปกรณ์เพื่อการพัฒนาพักผ่อนหย่อนใจไปเป็นเครื่องมือการผลิตอุตสาหกรรมสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นการตรวจสอบสายไฟการป้องกันเกษตรการป้องกันไฟป่า ในอนาคตการใช้รถยนต์บินได้อย่างกว้างขวางก็จะนำมนุษยชาติเข้าสู่ยุคใหม่ของการขนส่งแบบ3มิตินะครับก็เรียกว่าตรงนี้เองเนี่ยในแง่ของธุรกิจก็เป็นการสร้างธุรกิจที่เรียกว่า Blue Ocean นะหรือตลาดมหาสมุทรสีน้ำเงินก็คือสร้างพื้นที่ตลาดใหม่ที่ไม่มีคู่แข่งหรือมีคู่แข่งน้อยนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าได้นับล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับสำหรับเศรษฐกิจนะครับอันนี้เป็นเรื่องของรถยนต์บินได้ที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นรายงานที่น่าจับตามองนะครับนวัตกรรมยานยนต์ตัวหนึ่งนะครับในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผม